Transfer น้ำจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ หรือส่งขึ้นเข้าแท้งบนดินใต้ดินนะครับ หรือ ในระดับเดียวกันนะครับ ในกรณีที่ใช้พวกนี้ สมมุตินะครับ ซินเจ้ ยี่ห้อยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ คุณภาพคับแก้วเลย ในกรณีนะครับที่ลูกค้าใช้เนี่ยปั๊มน้ำประเภทเนี่ย การสั่งการทำงานเนี่ยนะครับ ต้องเปิดปิดสติ๊กเกอร์เบเกอร์ปั๊มถึงทำงาน แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เราจบงานเราก็จะสับเบเกอร์ลง แต่ถ้าเพิ่มความสะดวกนะครับ เราจะใส่สวิตช์ auto เข้าไป 1 ตัว นะครับ ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ เกนโต ยี่ห้อยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ เข้าออกเกลียวนิ้วหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ใช้แรงดันตั้งแต่ 1.5 บาร์นะครับ ทนแรงดัน ได้ถึง 10 บาร์นะครับ ใช้ปั๊มน้ำตั้งแต่ครึ่งแรง 370 จนถึง 2 แรงนะครับ แต่ในนี้ระบุว่า 1,100 วัตต์ แต่ผมเคยต่อเข้าอยู่ที่ 2 แรง 2 แรง 1,500 วัตต์ ก็ได้นะครับ แล้วตัวนี้ดีอย่างนะครับ ไว้คอยเตือนเวลาน้ำขาด ถ้าน้ำขาดปุ๊บ จะรักษาสวิตช์มอเตอร์ไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ มอเตอร์จะหยุดการทำงานทันทีเลยนะครับ ลักษณะเมื่อกี้นี้ ตัวเมื่อกี้นี้เราต่อก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราต่อให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ 3,800 บาท เบ็ดเสร็จเลย มีเกจวัดนะครับ มีปุ่มรีเซ็ตงาน น้ำขาด ปั๊มจะหยุดการทำงานทันที ไม่มีอะไรนะครับ ต่อเข้าออกใช้ปกติเสียบปลั๊ก นะครับ เข้าทางนี้นะฮะ ออกจุดนี้ เห็นคุ้นเคยมากนะครับ ในตามท้องตลาดเนี่ยเขาจะใช้ระบบนี้ ในการสั่งให้สวิตช์จานทำงาน ปั๊มทำงานเปิดปิดนะครับ ชุดนี้ 3,800 บาทนะครับ แต่ถ้าซื้อแยกชิ้น ปั๊มเราก็มี สวิตช์เราก็ออโต้ก็มี มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ บางท่านเนี่ยอย่างเงี้ย1 นิ้วครึ่งแรงเนี่ย ใช้สวิตช์อีกรุ่นหนึ่งเนี่ย การทำงานใกล้เคียงกันนะครับ ต่างแค่รูปทรงและความสะดวกสบาย บางคนต้องการเกจวัด บางคนไม่ต้องการเกจวัด สวิตช์ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อมักคุ้นอยู่แล้ว เกนโต้นะครับ พิเศษเลย นะครับ มีปุ่มรีเซ็ต นะฮะ ในกรณีน้ำขาด น้ำไม่ไหล เกิดการ running ผิดปกติตัวนี้จะตัดทันทีเลย ป้องกันมอเตอร์เสีย มอเตอร์ช็อต ไฟตก น่าใช้นะครับ ต่อค่อนข้างง่าย นะฮะ มีหลายรุ่นครับ ตามท้องตลาดเยอะแยะเลยตัวนี้ อย่างนี้ แบบนี้ เยอะครับ เนี่ย ปกติ 1,450 บาท เดือนนี้นะครับ ซื้อที่ร้านได้เลยนะครับ 1,100 บาท หรือสั่งใน Shopee ก็ได้ครับ ร้าน 999 นะครับ 086-076-1224 สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สินค้าก่อนส่งเนี่ย เราจะมีการตรวจเช็คอย่างดี แต่ถ้าลูกค้าไปใช้ต่อไม่เป็น เราก็ให้ยินดีให้รับคำปรึกษานะครับ ตัวเนี้ยฮะ น่าใช้ ติดตั้งเองได้เลย เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะครับ สมัยก่อนแพงมาก ราคาเดี๋ยวนี้สินค้าหลายๆตัวเนี่ยเราทำเองได้แล้วราคาจับต้องได้นะครับ ลูกค้าจะมาปรึกษาที่ร้านนะค่อนข้างเยอะนะครับ เดินระบบอย่างนี้ใช้งานแบบนี้ทำแบบนี้ เราจะทำงานยังไงแล้วก็ออกแบบให้เพราะเรามีประสบการณ์นะครับ เราผ่านเคสงานหลาย ๆ เคสมา เรารู้ว่าไอ้ความต้องการลูกค้าระดับเนี้ยเราต้องเผื่อขนาดไหนต้องใช้งานยังไง นะครับ 086-076-1224 999 อินเตอร์ปั๊มนะครับ ข้างตลาด AC คลอง 4 ลำลูกกานะครับ ครับ สินค้าคุณภาพ ดีราคาจับต้องได้ ความหลากหลายนะครับ ที่ร้านปั๊มน้ำค่อนข้างเยอะเรามี PC หน้าร้านนะครับ ค่อนข้างจะให้ความรู้นะครับ แล้วเลือกปั๊ม ค่อนข้างจะถูกต้องให้กับลูกค้านะครับ ขายแล้วมีประกันหลังการขายนะครับ ขายแล้วไม่ได้ว่าปล่อยปละละเลยลูกค้าปล่อยทิ้งปล่อยขว้างนะครับ ดูแลต่อเนื่องนะครับ แต่ต้องการว่าความชัดเจนว่าลูกค้าเนี่ยใช้งานประเภทยังไง ใช้แบบไหนทำงานยังไง นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ